เรามีคนเข้าออกที่นี่ต่อวันเนี้ยไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม แสนคน แล้วก็เราก็มีคนที่พักอยู่ที่นี่หรือว่าทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยก็อีก สองถึงสาม แสนคนเหมือนกัน ก็ทำยังไงให้ เมืองนี้ พัฒนา ขึ้นมา มันก็จะต้องไปพร้อมๆกับ Impact ที่ก้าวไปข้างหน้า จุดเริ่มต้นของการที่เป็น Impact ตอนที่ผมกลับมาทำงานที่ Impact เนี่ยก็คือตอนที่ Asian Games กำลังจัดอยู่ ในตอนปลายปีของ หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้มีโอกาสได้เห็นตอนที่ไปดูชกมวยที่คนไทยได้เป็นเหรียญทองคนที่อยู่ในอารีนาแล้วก็เฮกันใหญ่ มันเป็นภาพที่คิดว่าชาตินี้ก็คงจะไม่ลืมครับ ตอนที่ Impact เป็นสถานที่ที่จัด Asian Games เนี่ยก็ชื่อ Impact ก็ยังไม่ได้เกิด ทางรัฐบาลก็เป็นคนที่ตั้งให้เป็นชื่อเมืองทองธานี Sport Complex ก็ถ้าวันนี้ถ้ามีใครสังเกตดูได้ ก็ป้ายนี้ก็ยังอยู่บนทางด่วนครับ ถือว่าเป็นที่ระลึกเป็นความจำของเราที่เป็นจุดเริ่มต้นละกัน ชื่อ Impact เนี่ยมันก็ย่อจาก International Multipurpose Arena Convention Trade แล้วก็เติมด้วย Exhibition Center ก็เป็นจุดที่ไปที่มาของ Impact แล้วก็ก็เป็นชื่อที่ทั้งคุณพ่อ ทั้งพี่ชายทั้งผมและทีมงานเนี่ยก็เป็นคนที่ตั้งขึ้นมาด้วยกัน จากพื้นที่ สองหมื่น ตารางเมตร กับตัว Arena มาถึงตอนนี้ก็มีพื้นที่จัดแสดงสินค้าเนี่ย มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ตารางเมตร สอดคล้องกับการมีการเปิดตัวรถไฟฟ้า มันก็ทำให้การเข้าออกพื้นที่หรือว่าการพักอยู่ในเมืองทองธานีเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้น พื้นที่จัดประชุมหรือว่าพื้นที่จัดงานเทศกาลต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการเติบโตพร้อมๆกับเทคโนโลยี ที่มีการนำเข้ามาใช้ในอนาคต จะเป็น เอ ไอ จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็ว มันก็คงจะมี positive impact ให้กับการ run ธุรกิจในอนาคต อยากจะให้ทุกคนรอดูว่าจะมีอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นภายในเร็วๆนี้ครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญค่อนข้างมาก จะเป็นส่วนตัวหรือว่าจะเป็นบริษัทเนี่ยเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบที่จัดการสิ่งแวดล้อมให้ดีเพื่อให้รุ่นต่อไป อย่างตอนนี้ที่เราทำมาแล้วก็จะมีเรื่องประหยัดไฟฟ้า มีการรีไซเคิลอาหาร หรือว่ารวมถึงการใช้โซลาร์เซลล์ การลดใช้คาร์บอนฟุตปรินท์แล้วก็รวมถึงการช่วยเหลือคนอื่น เกษตรกรที่ปลูกผักออร์แกนิก มันไม่ใช่เป็นแค่เทรนด์อย่างเดียว มันเป็นสิ่งที่มันต้องปฏิบัติด้วย ผมว่านอกจากมีการอวยพร Happy Birthday กับ Impact เนี่ย ผมว่าเราก็ คงจะต้อง มาตั้งใจ ทำให้ ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะได้ก้าวหน้า เราจะได้ทันสมัย หรือเราจะได้เป็น เมืองที่ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในเมืองทองธานี แต่คนที่อยู่รอบๆเนี่ยให้ภูมิใจที่มาเรียกว่าอันเนี้ยคือบ้านของเราครับ